เฮดังๆ มีข่าวดีล่าสุดเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กรณีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้กล่าวนะคะว่า เดิมจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้ต้องเลื่อนการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ออกไปก่อน ทั้งนี้หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็จะนำเสนอรัฐบาลให้เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ทันที เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระบบ เพื่อให้คนที่เดือดร้อนจริงๆได้รับความช่วยเหลือ ขณะที่ในเดือนกันยายนนี้ รัฐบาลจะยังสนับสนุนเงินให้สวัสดิการพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ในส่วนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปโภคบริโภค เช่น ค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี หรือว่าก๊าซหุงต้มจำนวน สี่สิบห้า บาทต่อคน โดยต้องไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานเป็นต้นนะคะ อันหนึ่งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลก็ได้ตั้งงบประมาณไว้สำหรับสนับสนุนสวัสดิการพื้นฐานเหล่านี้ไว้แล้ว โดยในแต่ละปีทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็จะได้รับงบประมาณปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนจะมีการให้สวัสดิการเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่นั้น ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ขอดูตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนรอบใหม่ ว่าจะมีทั้งหมดจำนวนเท่าใด ก่อนจะกำหนดเพิ่มเติมสวัสดิการใดๆ อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาปรับลดเป้าหมายจัดเก็บรายได้ของกรมภาษี เช่น กรมสรรพสามิต กรมสรรพากร และก็กรมศุลกากร ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดิมตั้งเป้าจัดเก็บได้ สองจุดแปดเจ็ด ล้านล้านบาท เนื่องจากในปีนี้กรมภาษีได้ออกมาตรการมาดูแลเศรษฐกิจ ในช่วงที่สถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดหลายมาตรการ อย่างไรก็ตามเรื่องฐานะการคลังยังเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะต้องติดตามและก็ดูแลให้สามารถบริหารจัดการได้ สำหรับปีนี้ก็เป็นปีที่ไม่ปกติ เพราะโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด ดังนั้นจะคาดหวังให้รายได้ภาษีเป็นเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ รัฐบาลจะต้องใช้เครื่องมือทางการคลังในการดูแลเศรษฐกิจ โดยสิ่งที่กระทรวงการคลังได้ดำเนินการแล้วก็คือ การลดภาษีบางตัว หรือการเลื่อนจ่ายภาษีออกไปเพื่อทำให้เกิดสภาพคล่องกับธุรกิจ และทำให้ประชาชนมีเงินหมุนเวียนในมือนานที่สุดนะคะ สรุปนะคะข่าวดีล่าสุดนะคะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็คือจะต่ออายุไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ก็จะยังสามารถใช้บัตรคนจนได้ต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ